และแล้วเช้าวันอาทิตย์นี้ก็มาถึง กับเช้าอันสดใส กับการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ ตรงไหน เออ อัปเดตมินินั่นแหละ เป็นมินิอัปเดตนะครับ กับออสตูดที่อัปเดตกันมาแล้ว เมื่อวานนี้ จะเป็นตัวละครดันใหม่หรือเปล่านะ โคตรลุ้นนะครับน้องๆ ก่อนอื่นนั้นก็ตัดเข้าเกมไปแบบคมๆเลย ผมก็ไม่รู้นะ ความในใจของผมเนี่ย ขอให้เป็นตัวละครในดันใหม่ก็ได้นะครับ แถมอัปเดตไปเมื่อวานนี้เนี่ย มันเป็นอัปเดตที่ ไก่กลางมาก เป็นอะไรที่แบบผิดหวังมากๆนะครับ คือ แต่ถ้าไม่ผิดหวังเนี่ย ก็คือยัดตัวละครในดันมาใหม่นะฮะ มันจะเป็นอะไรที่ไม่ผิดหวังเลยนะครับ เออคุณฟุตรีนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับว่า ตามหมาดาวกลับมาดูกินแลเกมเหมือนเดิมดีกว่าครับผม <laughs> เฮ้ย อะไรมันอัปเดตแล้วมันคิดว่า อ่ะ ทุกคนลองคอมเมนต์ดูนะครับว่า อัปเดตเมื่อวานนี้ ทุกคนมีความรู้สึกว่ายังไงกันบ้างครับ ส่วนความรู้สึกของผมเนี่ยก็คือ ถ้าตัวละครเนี่ย ไม่เปลี่ยนในดันมาใหม่เนี่ย แน่นอนว่าเป็นอะไรที่ ลวกมากนะครับ ลวกเชี่ยๆกันเลยทีเดียวนะฮะ อัปเดตก็ค่อนข้างนานนิดนึง และเป็นการอัปเดตที่ลวกด้วยเนี่ย ก็ถือว่าไม่โอเคสำหรับผมเลยแม้แต่น้อยนะฮะ แต่ก็ช่างเถอะครับ อาจจะเป็นตัวละครในดันใหม่ก็ได้นะครับไป เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับว่า ในการ solo ดันน้องกบ ในเอ่อใน อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้แล้วกันนะฮะ ผมก็ไม่รู้ อี พี ที่เท่าไหร่เหมือนกัน ผมต้องไปนับย้อนหลังว่ะ แล้วก็ไปไล่ใส่ อี พี นะครับ <laughs>
Five minutes later.
แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่ง แต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ เฮ้ย เติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปเออซื้อคือยังแพงไปอย่างชิบหาย แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำเออเออละละอ่ะยังไม่เข้าดีกว่าขอโทษครับผมแล้วมึงมีโฆษณาไว้ทำไม ไม่พูดมากปากเหม็น ก็ตัดมาที่คูณสองใน wave ที่ สิบสาม กันเลยทีเดียวครับ จนผมปั๊มตัวเงินได้อิ่มหนำสำราญหมดแล้ว และก็วาง buff เรียงหน้ากระดานเรียงเป็ดแบบนี้ และหลายคนอาจจะสงสัยว่า พี่ครับทำไมผ่าน wave มาง่ายเหลือเกิน ใช่ครับ มอนในด่านเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยคือเลือดมันน้อยนะฮะ แค่โรเจอร์ตัวเดียวต้นเกมแค่อัพระดับตีแอร์ได้เนี่ย เราก็ยืนยาวยัน wave สิบสามแล้วครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันจะจบที่บอสไง เราจะฆ่าบอสได้ไวแค่ไหนเราต้องมาวัดกันตรงนี้แหละครับ เพื่อทำการที่จะเข้า wave สิบห้าแล้ว ให้ทำการที่จะจัดมอนแบบตึงๆ แบบอ้าปากค้างอ่ะ คือตอนนี้ damage เก้าแสนของทางฝั่งโรเจอร์นะครับ เป็นไรที่แม่งตึงเชี่ยแล้ว แล้วเราก็วางกรต่อครับ กับกรหมอยาว เพื่อทำการทำ damage บอสสามล้านแบบ เอ อี ครับ และลูกกระจอกตรงหน้ากระดานเลี้ยงเป็ดเนี่ยก็จะตายกันหมดนะฮะ เฮ้ยต้องวางสองตัวแบบเบิ่มๆเลย แล้วก็ buff แบบนี้ไปนะครับ เป็น buff ที่กดคูณสองไปเนี่ยมันค่อนข้างจะไวมาก และ cooldown ค่อนข้างไวครับ ต้องใส่ตาใส่ตูดจับตูดดูดีๆนะฮะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย buff หมดนะครับผม จริงๆแล้วเราก็ไม่ต้องซีเรียสกับ buff อะไรมันมากมายนะครับ เพราะว่ามันหมดก็หมดไปแล้วก็ buff ใหม่ เออก็นั่นแหละครับ ตอนนี้นะครับ ให้ทำการนะฮะ เมื่อทำการอ่าอัพกรตันหมดแล้วแล้วยกเว้นตัวนี้ที่ไม่ตันนะฮะ ให้ทำการเดินมาด้านหลังและขายมาม่าทิ้งไปซะ เพราะว่าเราอัปเกรดตังเนี่ย ถึง wave สิบสามกันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็จะได้กร damage สามล้านสองตัวครับ กับโรเจอร์เก้าแสนติดเลือดแตกแมงไหลเลนอีกหนึ่งตัว บอกคำนี้ว่าบอสก็ไม่เหลือครับน้องๆ และผมก็ทำการ buff อย่างนี้ไปเลยครับ เนี่ยค่อยๆ buff ไปนะครับ ที่แน่ๆเลย buff มันจะหมดไวมาก และ monster ก็จะตายไวมาก เช่นเดียวกันครับ มันลดเวลาคูณสองนั่นเอง อ้าว buff กันไปครับ เป็นอะไรที่ง่ายจัด ง่ายจะจัด เอาละฮะดูจะตายนะครับเนี่ย โอ้โห โดนอะไรมาครับเนี่ย และแล้วบอสก็ตายอย่างรวดเร็ว เรามาลุ้นกันเลยนะครับว่า ตัวในด่านนะฮะ จะเป็นตัวอะไรที่แสนจะ โอ พี ที่แสนจะอัปเดตอย่างคุ้มค่า คุ้มเวลาที่ลงหรือไม่นะครับ คุ้มจริงๆนะฮะ ตอนนี้ก็ชาร์จไปก่อนเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างน่าจะแป๊บเดียวน่าจะแตกนะครับสำหรับบอสหรือเลือกกระจักนะครับผม อ่าแล้วก็ทำการบัสไป เราไปครับปึ๊บอืม ตรงนี้ครับ ปึ๊บเฮ้อน่าจะตายแล้วละมั้งเนี่ยครับมอนก็เดินมาอย่างนี้เลยฮะทงทงมาอย่างนี้เลย แล้วก็เดินอัดทั่วดา แบะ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 แตกครับผมโคตรไวเฮ้ยจบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอคลิปจะไม่ถึงแปดนาทีเลยนะเนี่ยเฮ้ย อ๋อเป็นอะไรที่โคตรไวมากนะครับคือคลิปลวกนั่นเองนะฮะ เราควรหายใจลึกๆแล้วก็ไม่เปิดตัวดูข้างหลังนะครับว่า อ่า เอาละอ่ะอ่ะอ่ะอ้าว ผมยังไม่ทันเปิดดูข้างหลังเลย ก็วาร์ปไปซะงั้นอ่ะอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับก็แล้วก็มาดูในเกมกันดีกว่าครับว่า มันคือตัวอะไรนะ มันอาจจะเป็นตัวที่หมายล่าสัตว์ในด่านที่แสนบรรจงทำขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ย ลงดันได้อย่างยิ้มแบบอิ่มหนำสำราญและยิ้มปีนะครับตัวนั้น <sighs> หมดคำที่ว่าวครับ <sighs>
What? What the fuck?